สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเตาอบไมโครเวฟนะครับ ซึ่งมีอาการแปลกๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะซ่อมได้ไหม แต่ก็จะลองบันทึกแล้วก็ลองดูครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้อาการแปลกๆก็คือว่าตอนนี้ผมเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะ เนี่ย เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นดิจิตอล ถ้าเปิดปั๊บก็จะต้องมีมีน่าจะมีตัวเลขโชว์นะครับ กดสตาร์ทกดอะไรไม่ติดนะครับ อ่า อันนี้ที่ว่าแปลกๆ มันก็ไม่น่าแปลกใช่ไหมครับ แต่ลองดูนะครับ เปิดฝาออกครับ คราวนี้เปิดฝาออก เครื่องมันจะทำงานครับ อ่า เปิดนะ เนี่ย มอเตอร์หมุนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องช่วยช่วยมาทางนี้ครับ มาดูไฟทางนี้ เปิดปั๊บ มันมีไฟนะครับ มีไฟมอเตอร์หมุน แต่ผมต้องรีบปิด ผมยังไม่แน่ใจว่าตัวหัวมะลิตอนมันทำงานไหม ถ้าทำงานก็แสดงว่าอาจจะมีคลื่นไมโครเวฟมาทำลายสมองผมบางส่วนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่ามันมันเกิดจากอะไร อันนี้ก็งงนะครับ อันนี้ก็งงอยู่ ยังยังไม่เคยเห็นอาการแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรื้อก่อนครับ หลังจากที่ถอดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด control นะครับ ก็จะเป็นแบบระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ก็ถามจากเจ้าของเขาแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปซ่อมที่ไหนนะครับ ตอนแรกๆผมก็นึกว่าตัวตัวพวกนี้เขาต่อผิดหรืออะไรนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าชุด control มัน control น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะดูว่ามันเปิดแล้วเนี่ย มันทำงานจริงหรือเปล่า หัวแมกตอนทำงานไหมก็คือเอาหลอดไฟเนี่ยครับ มาคร่อมที่ตรงนี้นะครับ คร่อมที่นี่เลยนะครับ ผมเอาปลั๊กออกอยู่นะครับ เนี่ยปลั๊กผมจับไว้อยู่ หลอดไฟมาคร่อมที่ขั้วขั้วหม้อแปลงเลยนะครับ ไฟที่เข้าหม้อแปลง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์วิ่งเข้าหม้อแปลง ซึ่งก็หมายความว่ามันจะต้องวิ่งผ่านมาที่หัวแมกนีตอนแมกนีตอนต้องทำงานทุกอย่าง แสดงว่าเปิดฝาออกเนี่ยคลื่นไมโครเวฟต้องออกมาแน่นอนนะครับ ถ้าหัวไม่ขาดหรือฟิวส์ไม่ขาดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เบื้องต้นก็คือว่า หัวแมกนีตอนต้องทำงานโดยประมาณนี้ หลอดไฟชุดนี้นะครับ ถ้าติดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ผมเสียบปลั๊กนะครับ เอาไว้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ น่าจะเห็นปลั๊ก เนี่ยปลั๊กไฟผมนะ เปิดนะครับ ปึ๊ด เปิดแล้วไม่ติดนะครับ เปิดแล้วไม่ติดนะ ผมเปิดฝานะครับ คราวนี้ กล้อง กล้องจะเห็นที่ฝาตรงนี้ด้วยไหม อ่า ลองดูนะครับ ผมเปิดฝานะ ถ้าหลอดไฟติดแสดงว่ามันยิงขึ้นแมกนีตอนแน่นะครับ อ่า หลอดไฟไม่ติดครับ ก็โอเค สบายใจไปอย่างหนึ่ง ก็แสดงว่าตอนนี้มอเตอร์พัดลมตรงนี้ทำงานนะครับ แล้วก็มอเตอร์หมุนทำงาน อ่า ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมอเตอร์นะครับ เนี่ยมันหมุนอยู่ ที่ที่ผมกล้าตอนนี้ก็คือหัวแมกนีตอนไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ หลอดไฟที่ผมต่อเนี่ย แล้วก็ไฟไฟไม่เข้าแมกนีตอนครับ ไฟไม่จ่ายมาจากจาก control นะครับ ถ้าหลอดไฟติดผมต้องรีบปิดละ แสดงว่าตอนนี้ Control ไม่ทำงานครับ อาจจะมีช็อตหรือมีอะไรก็ไม่รู้ ต้องต้องดูว่าทำไม control ไม่ทำงาน ต้องแกะตรงนี้ออกมาดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสำรวจดูอีกทีนึงนะครับ ครับ หลังจากที่พยายามถอดออกมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ จากตัว control นะครับ มาดูที่แผงชุด control นะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ นี่เลยครับ ตัวปัญหาของเรา ตัวภาคจ่ายไฟครับ ตัว switching แตกนะครับ ไอ ซี ระเบิดแตกออกมาเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะครับ อาจจะพอมองเห็นอยู่ก็เป็นโชคดีของผมไปนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆซ่อมตัว switching นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูการทำงานนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเบอร์ไหม ถ้ามีเบอร์เดี๋ยวเราก็ดู Data Sheet ดูอะไรอีกทีนึงนะครับ อ่า ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาศึกษาข้อมูลตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบครับ หลังจากที่ผมได้ศึกษาพักหนึ่งแล้วนะครับ ได้ศึกษาตัววงจรแล้วนะครับ ผมก็เลือกมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากเขานะครับ ติดกาวไว้ก่อน เดี๋ยวจะหลุดไว้นะครับ เดี๋ยวจะหลุด ตัวนี้ก็เป็นแผงแผงคีย์บอร์ดนะครับ แผงแป้นกดต่างๆ ที่อยู่หน้าเครื่องตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดภาคจ่ายไฟ แล้วก็ตัว control อยู่ในตัวนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านอันนี้ไม่รู้ด้านไหนด้านหลังด้านหน้านะครับ ก็จะมีชุด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ control เล็กๆ ตัวนี้ control นะครับ ส่วนชุดที่เสียหายก็คือตัว ไอ ซี ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นเบอร์อะไรยังไงนะครับ ก็มาดูตัว block diagram ก่อนคร่าวๆนะครับ ตัว block diagram นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ไล่วงจรมากนะครับ แต่เขียนตามตามความเข้าใจนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อเผื่อเพื่อนๆได้ได้ได้เช็คได้ไล่ดูนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะผ่านมาในส่วนของนี้จุดแดงๆนี่ครับตัวแดงๆตัวนี้นะ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยจะเข้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่านมาที่ตัวไดโอด bridge นะครับ เป็นไดโอดนะครับ ไดโอดสี่ตัว เป็นไดโอด bridge เลย จากนั้นก็จะแปลงไฟก็ได้นะน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าโวลต์นะครับ เป็นไฟสามร้อยโวลต์เข้ามาที่ C สองตัวนี้นะครับ C สอง สองตัวนี้ก็เขียนที่ห้าร้อยโวลต์เลยนะครับ สี่ร้อย สี่จุดเจ็ด ไมโคร ห้าร้อยโวลต์นะครับ ทนแรงดันได้ห้าร้อยโวลต์ จากนั้นก็ยิงตรงมาเลยที่ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะ เป็น ไอ ซี แอล เอ็น เค ห้าหกสี่ พี เอ็น นะครับ เป็น ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วจากนั้นก็เมื่อผ่าน ไอ ซี ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะผ่าน switching ตรงนี้นะครับ เป็นหม้อแปลง switching ไป แล้วก็ลดระดับแรงดันลงไปนะครับ ก็คงจะพันขดลวดพันหม้อแปลงอะไรต่างๆ ให้ให้ลดระดับแรงดันลงไปนะครับ ก็ผ่านไดโอดตัวนี้ออกไป ผ่านไดโอดตัวนี้ออกไปเนี่ยจะได้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ครับ ตามรูปนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์นี่ก็จะไหลไปที่สองสายนะครับ สองทางนะครับ ทางแรกก็คือ สิบสอง โวลต์นี่จะมาที่ที่ที่พวกนี้นะครับ ที่พวกรีเลย์พวกนี้ต่างๆ ทำไมผมถึงรู้ว่า สิบสอง โวลต์นะครับ ก็หนึ่งรีเลย์เนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมใช้ สิบสอง โวลต์เป็นหลักนะครับ ผ่าน C ตัวนี้นะ เก็บประจุตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมเคยทำหลายคลิปแล้วล่ะ จากนั้นในตัว เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัว ไอ ซี พวกเนี้ย พวกนี้ส่วนมากเขาจะกินไฟที่ ห้า โวลต์ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะนิยมใช้ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ แปลงอีกทีนึงเป็น ผ่าน ไอ ซี Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เล็กๆตัวนี้ไม่ใช่ทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็แปลงไฟเป็นไฟ ห้า โวลต์ไป เข้ามาเลี้ยงที่ เอ็ม ซี ยู ภาค display ต่างๆนะครับ ก็ตามที่ block diagram ผมเขียนตามนี้ จากนั้นก็จะมี มีรีเลย์อยู่ สองสาม ตัวโดยประมาณนี้นะครับ แต่แต่แต่ผมไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นหม้อแปลงเป็นถาดเป็นอะไรต่างๆนะครับ ผมสมมุติขึ้นมาโดยประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ได้ได้ครับทำความใจใน block diagram คร่าวๆนะครับ จาก เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาก็จะสั่งตรงออกมานะครับ ผ่านทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ เหมือนเหมือนในตรงเนี้ย ตรงนี้ผมสมมุติว่ามันเหมือนทรานซิสเตอร์นะครับ ไม่ไม่ได้เขียนเป็นวงจรให้เป็น block diagram นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงมาที่ทรานซิสเตอร์นะครับ จากนั้นก็เมื่อเมื่อ เอ็ม ซี ยู นี่สั่งสั่งมาจากแป้นกดจากอะไรต่างๆนี่กดมาปุ๊บเนี่ย ทรานซิสเตอร์ทำงาน พอทำงานเสร็จมันก็นำกระแส พอนำกระแสเสร็จก็มีไฟมาเลี้ยงที่ที่รีเลย์พวกนี้นะครับ รีเลย์พวกนี้ก็ตัดต่อเท่านั้นเอง โดยประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วน หลักการนะครับ หลักการที่เราจะมาวิเคราะห์กันคร่าวๆ เราก็มาดูตรงนี้ครับ ว่า ถ้าสมมุติว่า ไอ ซี เนี่ยแตกระเบิดไปเลยนะครับ แตกระเบิดไปเลยเนี่ย ประมาณเนี้ย อ่า แตกอย่างนี้ไปเลย ไม่รู้เบอร์ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เราจะทำยังไงได้ ถ้าเราหาไม่ได้เลยเนี่ย เราก็สามารถใช้แหล่งจ่ายไฟจากภายนอก จะซื้อชุดสำเร็จหรืออะไรต่างๆก็ได้ ขอให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์มาจ่ายที่ไดโอดตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะหมดไป สิบสอง โวลต์จ่ายปั๊บเนี่ย เขาก็จะจ่ายเป็น ห้า โวลต์อะไรต่างๆ ไปเลี้ยง เอ็ม ซี ยู เองนะครับ ไปเลี้ยงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนำไฟ สิบสอง โวลต์มาจ่ายตรงนี้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้ถ้าจ่ายไฟมาเนี่ยทำไมมันไม่ระเบิด ทำไมไม่ระเบิดก็เพราะว่าชุดนี้มันมันระเบิดไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างภายในของ ไอ ซี ตัวนี้กันนะครับ ครับ เช่นเคยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูที่ตัว Data Sheet ของ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ เป็น ไอ ซี แอล เอ็น เค ห้าหกสอง นะครับ หรือว่าถ้าในตัวจริงเขาจะเป็น แอล เอ็น เค ห้าหกสี่ พี เอ็น ก็โดยประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ เขาก็จะมี Data Sheet มีมีตัววงจรอะไรให้ต่างๆ ที่เราพอจะศึกษาได้นะครับ เราก็ดูว่ามันเป็น ไอ ซี แบบไหนยังไงนะครับ จากนั้นก็ตัวนี้ตัวที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น block diagram ภายในวงจรของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่เราจะรู้ว่าขาไหนเป็นขาไหนตำแหน่งไหนนะครับ นั้นก็เราดูตามนี้นะครับ ดูตามนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราลองวัดดูได้นะครับ ไอ ซี เนี่ยเราสามารถวัดได้ครับว่าเสียหรือไม่เสีย หรือว่าช็อตไม่ช็อต เราสามารถวัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งติ๊กๆนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ อันนี้ขาห้านะครับ ขาห้านี่ก็คือขานี้ อันนี้ขาหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเราจะดูก็คือมันจะมีมีตรงนี้บอกนะครับ เนี่ยนี่คือขาหนึ่งก็อยู่ในส่วนนี้ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขาห้านะครับ แล้วก็หก หก เจ็ด แปด นะครับ โดยประมาณนี้ เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นขานี้คือ D D คือ drain นะครับ ขา S คือคือ source มันก็อยู่ข้างในเป็น MOSFET เป็น power MOSFET ฝังอยู่ข้างใน เขาใส่เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถวัดได้เลยนะครับ ปกติ MOSFET เนี่ยขา S อ่าขา source กับขา drain เนี่ยเขาจะไม่ต่อถึงกันนะครับ เขาจะมีความต้านทานสูงมากนะครับ ก็เราลองดูได้นะครับอ่าผมจะวัดตามนี้เลยนะ นี่คือขา drain นะครับ ขาห้านะ นี่ขา drain เราสามารถวัดได้เลย เจ็ดกับแปด อ่าเขาก็ไม่ต่อถึงกันนะครับ นี่คือเหตุผลหลักที่ว่าทำไมเสียบปลั๊กไฟแล้วเนี่ย มันไม่ระเบิดอีก ก็คือตรงเนี้ยมันระเบิดไปแล้ว มันมันขาดไปเรียบร้อยเนี่ยครับ วงจรข้างในมันขาดไปเรียบร้อย ขาแปดขาเจ็ดต่อถึงกันไหม ปกติตามรูปต่อนะครับ เราก็ดูเนี่ยต่อถึงกันนะครับ เนี่ยโดยประมาณนี้ ตรงนี้ก็เลยทำให้เสียบไฟปั๊บเปิดไฟแล้วมีไฟไหลเข้ามาในวงจรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ระเบิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็น่าจะจะหมดปัญหาไปนะครับ เพราะว่าเราดูจากตัว Data Sheet เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีในส่วนของ Protect อะไรมากนะครับ ก็มีไม่ได้มีส่วน Protect ก็คือมีไฟเข้าไฟจ่ายไฟเลี้ยงก็จ่ายไฟออกไปเลย ตัวนี้จะไม่มีความยุ่งยากมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราก่อนที่ผมจะเอา ไอ ซี ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นี่เดี๋ยวมาลองมาลอง test บอร์ดกันดูว่า ถ้าเราในกรณีที่มันไม่มี ไอ ซี ตรงนี้เลยระเบิดไปเลยเนี่ย เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงได้นะครับ ครับหลังจากที่เตรียมเครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัว power supply นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมตั้งไฟไว้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ โดยประมาณนี้ สิบ โวลต์ก็ได้ สิบเอ็ด โวลต์ก็ได้ ก็เลยลองใช้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสสัก หนึ่ง แอมป์โดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถ on off ไฟตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นมาดูที่ตัววงจรนะครับ ตัววงจรนะครับ ก็อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ผมก็จะมาคีบที่ตัวหัวไดโอดตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะจากหม้อแปลงมา ตรงนี้ก็กลายเป็นกระแสตรงนะครับ ก็โดยที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เช่นเคยครับ เรารู้จักว่าไอตัวรีเลย์เนี่ยมันใช้ สิบสอง โวลต์ มันก็ต้องใช้ไฟประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ ground นะครับ ตรงนี้ ground นะ ground เราก็ใช้ขั้ว C ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการจ่ายไฟเข้าไปครับ เพราะบางทีเราถ้าเราจ่ายไฟไปแล้วเนี่ย ถ้าถ้าตัว control ทำงานได้เนี่ย ก็จะติดที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจับได้ปกตินะครับ ก็ไม่อันตรายมากนะครับ ไม่อันตรายเลย อ่า ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไฟนะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เปิด on เรียบร้อยนะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ กินกระแสไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งแอมป์เลยนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ระบบเขานี่ก็จะยังทำงานไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันก็จะมีชุด ชุด ชุด control ชุดอะไรพวกนี้ต่ออะไรอยู่นะครับ มันจะมีสวิตช์มีอะไรอยู่ เราก็ได้เบื้องต้นก็คือโอเค ตัว display ตัวอะไรไม่เสียนะครับ ตัวมานี้ก็ลองกด ก็อาจจะกดได้เนี่ย กดได้นะครับ ตัว เนี่ย เราสามารถตรงนี้ได้นะครับ แต่เรากดสตาร์ทอะไรไม่ได้ เพราะว่าระบบอาจจะต่อยังไม่สมบูรณ์ หรือตัว controller อาจจะเสียก็ได้ แต่มีความเป็นไปได้สูงที่ว่า controller อาจจะไม่เสียนะครับ ตอนนี้อาจจะเสียเฉพาะแหล่งจ่ายไฟตรงนี้มันระเบิดไปเท่านั้นเองนะครับ มันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งถ้า ถ้าเกิดเราไปเจอรุ่นที่รุ่นที่ไม่ไม่รู้ว่า ไอ ซี เบอร์อะไรยังไงเลยหาไม่ได้ แต่เราพอรู้ว่ามันใช้ไฟ สิบสอง โวลต์แล้วก็จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไป โดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาเอา ไอ ซี ตัวนี้ออกนะครับ เอา ไอ ซี ตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ลองดูว่าจะใช้งานได้เต็มสมบูรณ์ไหมนะครับ โอเคครับ ครับ หลังจากที่ประกอบทุกอย่างเข้าเรียบร้อยนะครับ ตามนี้นะครับ ก็เหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำไมผมถึงต้องถอดตรงนี้ออกมา เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ไอ้ตัวนี้จะมีคราบ คราบน้ำคราบหรือว่าพวกตัวแมงสาบนะครับ เข้าไปทำให้หน้า control เนี่ยพังก็มีนะครับงั้นเราต้องแกะมาดูด้วยทำความสะอาดด้วยนะครับ บางรุ่นแกะได้ บางรุ่นแกะไม่ได้ รุ่นนี้ก็แกะง่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็นำ ไอ ซี ตัวตัวใหม่ใส่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ แตกเรียบร้อยนะครับ นี่นะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบกันนะครับ ระบบของเขานะครับ คือตอนนี้ ตอนนี้เราถอดทุกอย่างออกเนาะ ผมถอดทุกอย่างออกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะตกใจเหมือนกับผมแรกๆนะครับ ผมจะเอาหลอดไฟนะครับ หลอดไฟนะครับ คร่อมที่ตรงนี้ไปก่อน เผื่อดูว่าจะมีไฟออกจากหม้อแปลงไหมนะครับ ถ้าหลอดไฟนี้ติดก็แสดงว่าชุดแมกนีตรอนชุดอะไรเขาทำงานนะครับผมถอดหัวไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเลยนะครับเปิดปั๊บ ปกติ ตอนนี้ตอนที่เขาเสียอยู่นะครับตอนนี้ระบบเขาจะเป็นอย่างนี้ผมถอดทุกอย่างออกนะครับพอเราเปิดตรงนี้ออกพัดลมก็ยังทำงานนะครับแล้วก็มีไฟติดอยู่ปกติ อาจจะกล้องเข้าไปซูมดูไฟก็ได้นะครับ มีไฟมีอะไรเข้าไปนะครับ จะมองเห็นหรือเปล่า โอเคครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยมีมีแสงไฟมีแดงๆตรงนี้อยู่นะครับอันนี้คือซัมซุงรุ่นนี้ ก็ปกติถ้าถอดชุด control ชุดอะไรออกเขาก็จะทำงานปกติแต่ว่าอันนี้ไม่มีไฟนะครับ ก็เป็นปกติของเขา ซึ่งผมคาดว่าถ้าเรา เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ซึ่งผมคาดว่าถ้าเราต่อระบบทุกอย่างระบบเขาปกติเนี่ยเวลาเราเปิดนี้ออกมาเนี่ยอาจจะอ่าก็จะไม่มีอะไรหมุนทำงานปกตินะครับน่าจะมีหลอดไฟติดเท่านั้นโดยประมาณนี้ ต่อมานะครับผมดึงปลั๊กออกก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองว่าชุดเนี้ยมันใช้งานได้จริงไหมก็ ดูก่อนนะครับก็ตามสูตรเลยก็คือตรงนี้ครับมากล้องช่วยซูมตรงนี้นะครับ ผมก็ดึงฟิวส์ตรงนี้ออกนะครับ จัดการเอาฟิวส์นี้ออกไปเลยนะครับถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับปลั๊กตรงนี้นะดึงฟิวส์ออกเลยนะครับ แล้วก็สูตรเดิมครับเราใช้หลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์นะครับต่อคอมไปที่ฟิวส์นะครับ ต่อคอมไปเลยเพราะฟิวส์เขาไม่ได้ขาดนะครับเราต่อคอมไป ถ้าหลอดไฟติดสว่าง ก็จะมีตัวช็อตอะไรก็ว่านไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ลองดูก่อนนะยังไม่ได้ใส่ control นะครับ ปิดครับ เปิดนะครับเปิดปุ๊บอ่าหลอดไฟก็ไม่ติดนะครับก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตโดยประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมก็จะ ถอดปลั๊กนะครับแล้วก็ต่อ control เข้าไปเลยนะครับคราวนี้เรามาลอง control ดูว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ผมแนะนำว่า control เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราสามารถซ่อมข้างนอกได้ต่อสาย line neutral ตรงนี้ได้แต่ว่ามันจะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็คือบางครั้งเราอาจจะ อาจจะไล่วงจรผิดนะครับไล่วงจรผิดได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำก็คือเราต่อสายตรงนี้ให้เข้าไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมใส่น็อตเข้าไปนะครับจะได้ใส่ครั้งเดียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวแกะไปแกะมา เดี๋ยวน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะโดยประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะครับ อยู่นี้นะครับ ทุกอย่างนะครับเวลาทำก่อนที่เราจะลองเราก็ถอดปลั๊กออกนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่น็อตนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ อย่างเข้าไป ลองดูกันว่าเผื่อ control เขาอาจจะ ระเบิดอีกรอบนะครับ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนโดยการใส่ฟิวส์ใส่หลอดไฟเข้าไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมถอดหัวไว้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมเช็คหัวเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วไม่ไม่ไม่ช็อตไม่อะไรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ถอดหัวแล้วเรียบร้อยนะครับเช็คหลอดไฟเช็คอะไรนะครับ อันนี้ต่อไว้ว่าจะมีไฟวิ่งเข้ามาไหมโดยประมาณนี้นะครับอ่ะลองดูนะครับ เปิดนะครับอ่าเปิดก่อนนะครับ อ่ะลองดูนะอันนี้เปิดปึ๊ด ก็พัดลมไม่หมุนไม่อะไรนะครับก็เป็นไปตามที่ผมคาดก็คือตัว control เขาจัดการเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวผมลืมลืมเสียบไฟนะครับอ่ะเปิดไฟนะครับ อ่าลืมไปลืมไป อ่าตอนนี้เสียบสวิตช์ไฟอ่าได้ยินเสียงปิ๊กหนึ่งนะครับ ปกติเปิดปั๊บ จะหมุนนะครับอ่าหลอดไฟติดนะครับแต่ว่าพัดลมไม่หมุนเท่านั้นเอง อ่าปิดนะเนี่ยสังเกตดูไฟตรงนี้นะครับ ปึ๊ดอ่ามีไฟมานะครับ อ่าดูที่หน้า control ครับคราวนี้ตอนนี้น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับ control ก็มี display ขึ้นนะครับ display ขึ้นปกติ แล้วก็ เดี๋ยวผมลอง ลองสั่งให้ทำงานเลยนะครับแต่ว่าผมถอดหัวมันนี่ตอนออกเท่านั้นเองหลอดไฟหลอดนี้จะติดไหมนะครับแล้วก็อันนี้จะอันนี้น่าจะสว่างค้างยาวเลยนะครับ อลองดูนะครับ ก็สั่งสตาร์ทถ้าได้ก็คือ control ปกติ อ่าปกติครับตอนนี้ control ปกติ หลอดไฟที่สว่างเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันช็อตนะครับ เนี่ยมันมีเป็นระบบของเขามันจะไม่เหมือนทีวีนะครับ เนี่ยจะไม่เหมือนทีวีอ่าตอนนี้น่าจะทำงานได้นะครับ ผมก็จะเอาหลอดไฟออกนะครับเอาฟิวส์ใส่เข้าไปเลย น่าจะไม่ไม่ช็อตไม่ระเบิดนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตัว control ยัง อ่าตัวหัว magnetron ยังไม่ใส่นะครับเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนถามว่า ผมจะลองยังไงว่า control ใช้ได้ไม่ได้เนี่ยลองอย่างนี้นะครับถ้า control ใช้ได้หลอดไฟตัวนี้จะสว่าง อ่าลองดูนะครับเสียบเข้าไปเลยเปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับเปิดฝาครั้งหนึ่ง อันนี้ติดนะครับอ่าเรียบร้อยเขาพร้อมทำงานอ่าปิดฝานะครับ ตอนนี้ผมสั่งให้ทำงานนะครับสักห้าวินาที ถ้าสั่งแล้วกดสตาร์ทปั๊บหลอดไฟติดก็แสดงว่า control ปกติแล้วก็ทุกอย่างพร้อมทำงานนะครับเอาลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่งสตาร์ทนะครับเนี่ย มีหลอดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์วิ่งเข้ามาที่หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่าทุกอย่างครบ สมบูรณ์นะครับเนี่ยเรียบร้อยครับ ตอนนี้ถ้าทุกอย่างไม่ไม่มีอะไรนะครับก็คือฟิวไม่ขาดซีไม่ช็อตไดโอดปกติอะไรต่างหัวแมกนีตรอนปกติก็จะทำงานสมบูรณ์นะครับอันนี้คือการลอง control นะครับว่าทำทำงานได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวผมต่อหัวทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเลยนะครับ น้ำผมเตรียมไปแล้วนะนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟก่อนนะทุกอย่างปิดไฟก่อนใส่หัวเข้าไปนะครับ เอาให้แน่นๆนะครับ ตอนนี้พร้อมทำงานแต่หลอดไฟหลอดนี้ผมต่อไว้ตรงนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะเดี๋ยวกล้องช่วยมาข้างหน้านะครับ มานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแอมมิเตอร์นะครับมาเช็คว่า มันทำงานได้ไหมจริงไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมาที่ตรงนี้ ใส่เข้าไปสักเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้ก็ได้ ดูดูสักเส้นหนึ่ง เอาตรงไหน อ่ะลองดูไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมเส้นนี้ อ่ามาที่หน้า control ครับ อ่าเปิดไฟนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ผมจะปรับไปที่สัก เอาสักสี่สิบวินาทีนะครับอ่าลองดูนะครับหลอดไฟติดก็แสดงว่าหัวแมกนีตรอนทำงานได้แล้วก็มีกระแสขึ้นตรงนี้ก็แสดงว่าแมกนีตรอนทำงานนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดนะครับเราก็ดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ประมาณหกแอมป์ซึ่งปกติเขาจะกินที่ ห้าถึงหก แอมป์ ตอนนี้ไมโครเวฟทำงานได้สมบูรณ์แบบไม่ช็อตไม่อะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ดูไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ว่ามันจะร้อนไหม แต่ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยยังไงก็ร้อนครับเพราะว่ากระแสที่แมกนีตรอนขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นหกแอมป์เนี่ยยังไงก็ร้อนครับ อ่าสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาดูกันนะครับ ก็ ร้อนนะครับ แก้วร้อนมากแต่น้ำน้ำอุ้ยน้ำก็ร้อนนะครับโอเคนะครับไม่ได้มีตัววัดอุณหภูมิให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สรุปแล้ว เครื่องอ่าเตาไมโครเวฟ ตัวนี้ก็ ตัว ไอ ซี พังนะครับ ไอ ซี พังตัวเดียวนะครับแล้วผมก็ได้ ทำการ ใช้แหล่งจ่ายไฟนะครับ จ่ายเข้าไปที่ตัว control ตรงนี้ให้ดูนะครับในกรณีที่บางทีเราหา ไอ ซี หาอะไรไม่เจอนะครับ แล้วก็ได้เช็คว่า control ทำงานได้ไม่ได้โดยประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้แอมมิเตอร์ คลิปนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ซ่อมได้อีกคลิปหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นนะครับขอบคุณมากครับ